ข้าวหางงอก ASTV ตราจานดาวเทียม
สำหรับกูรู motoring ช่วงนี้บอกไว้แล้วว่าจะไปอัปเดตกับรุ่นใหม่ของ Toyota เขา
ถือเป็นข่าวร้อนนะครับ เพราะเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะวันนี้เรามีโฟนอินสัมภาษณ์สดด้วยนะคะจากคุณสุวัตรแสงฉายอำไพผอ.ฝ่ายการตลาดรถยนต์นั่งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณสุวัตรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุวัฒน์ครับ
ครับพี่สุวัสดิ์สวัสดีครับ ผมโก้นะครับพี่
ครับสวัสดีครับ ครับ
รบกวนเวลานิดนึงครับพี่
ค่ะ
ครับ ยินดีครับผม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ก่อนอื่นพี่สุวัสดิ์เล่าถึงแนวคิดของโปรเจกต์ E85 นี่หน่อยครับหรือมาลงใน
ค่ะ
Corolla Altis เนี่ยครับ
ครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับถ้าโดยแนวคิดแล้วนะครับ ก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าและประโยชน์สูงสุดกับลูกค้า ในขณะเดียวกันนี่นะครับ ก็เป็นการตอบรับกับนโยบายรัฐบาลนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลก็มีนโยบายในแง่ของการลดนำเข้าน้ำมัน แล้วก็สนับสนุนนะครับ ให้มีการใช้เชื้อเพลิงที่มีส่วนผสมของเอทานอลมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีการพัฒนามาโดยตลอดนะครับ จากนโยบายรัฐบาลตั้งแต่เราเรียกว่า E10 E20 ปัจจุบันจนกระทั่งเป็น E85 แล้วก็นั่นคือที่มาของการแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Toyota ใหม่ในวันนี้ก็คือ Corolla Altis ใหม่ที่สามารถใช้น้ำมันที่มีส่วนผสมของเอทานอลสูงถึง 85% ก็คือ E85 ครับผม
ครับก็ถือเป็นโมเดลแรกของ
ครับ
Toyota Motor ประเทศไทยที่ รองรับน้ำมัน E85
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
เห็นเมื่อกี้ในภาพข่าวครับพรีเซนเตอร์แวบๆเรื่องการสื่อสารการตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็จะค่อนข้างจะฮือฮานิดนึงนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ที่เรามีการแถลงข่าว แล้วก็ทดลองขับ แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับ อันนี้ผมเท้าความนิดนึงนะครับ จากเมื่อปี 2010 นะครับ ซึ่งเรามีการแนะนำตัว Minor Change นะครับ มีเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น Dual VVTi แล้วก็
ครับ
ระบบเกียร์ตัวใหม่ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น Super CVT 7 speed นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเราก็ทำนำคุณโลมพัชตะนามปานมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็ค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ สะท้อนถึงสมรรถนะในเรื่องของเครื่องยนต์ แล้วก็การประหยัดน้ำมัน แล้วก็อัตราเร่งและการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับตอนนี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่าโคโรล่าเนี่ยแนะนำในประเทศไทยมาเนี่ย 46 ปีได้แล้วครับมียอดขายรวมนะครับมากกว่า
ครับ
800,000 คันแล้วนะครับ
อืม
เราจึงมีความคิดนะครับว่านำคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าด้วยบุคลิกของเธอเนี่ยมีความสวยความสง่างามและ เป็นดารายอดนิยมนะครับก็เปรียบเสมือนกับรถโคโรล่าที่ เป็นที่นิยมในตลาดเมืองไทยอย่างสูงสุดมาตลอดนะครับเพื่อเป็นการเสริมภาพลักษณ์ของรถโคโรล่าในแง่ของความสวยงามนะครับแล้วก็ความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ ก็เลือกแล้วว่าเหมาะสมกับ Product เรา
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับ
กลับมาที่เรื่องราคานิดนึงเดียวครับพี่สุวัฒน์ครับ
ครับ ครับ
เนื่องจากได้ภาษีสรรพสามิตลดลงมาจาก
ครับ
E85 นะครับลดลงมา
ครับ
3% จาก E20 ถูกไหมฮะ
ถูกครับผม
ราคาขายเป็นยังไงบ้างครับราคาขายปลีกแล้วนะครับ
ก็เราทางบริษัทโตโยต้าเองนะครับก็ ทำราคานะครับโดยคืน เรื่องของภาษีนี่ครับไปสะท้อนที่ราคาของรถยนต์นะครับโดย ตัวแรกก็คือตัว 1,800 นี่จะได้ผลกระทบโดยตรงในแง่ของราคานะครับเพราะว่า
ครับ
ทางรัฐเนี่ยลดภาษีอัตราภาษี33% อย่างที่ทางพิธีกรได้เรียนไว้
ครับ
นะครับเราก็นำเสนอลดราคาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจโดยเฉพาะเครื่อง
ค่ะ
1,800 เรามีตัวล่างก็คือตัว 1,800E นะครับ 1.8E เสนอราคาค่อนข้างเร้าใจนะครับราคาที่ราคา 829,000 บาทเท่านั้นนะครับในขณะเดียวกันเราก็มีรุ่น 1.8G ด้วยนะครับซึ่งเราปรับลดราคานะครับจากภาษีนี่นะครับจากของเดิมเนี่ย 919,000 บาท
ครับ
นะครับลดมาเหลือ 899,000 บาทนะครับ
ก็ลดไป 20,000 กว่าบาท 30,000
แล้วก็ยังปรับลด รุ่นอื่นด้วยนะครับ 1,600 เนี่ยนะครับเราก็มี 1,600G ซึ่งเป็นตัวยอดนิยมยอดขายสูงสุดของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ขายในราคาแค่ 819,000 บาทส่วน 1,600 ตัวอื่นเราเพิ่ม
อืม
ถุงลมนิรภัยคู่หน้าขึ้นไป
คือ
โดยที่ขายราคาเท่าเดิมไม่ได้ขึ้นราคาครับ
ครับ ครับคือพอ 1,800 เนี่ยมันได้รับภาษีลดลงมาเราลดราคาลงมา
ครับ ครับ
ก็แต่ก็ต้องขณะเดียวกันก็ต้องรักษาแก๊ปของพวก 1,600 ด้วย
ครับผมเราก็เลยคืนสิ่งนี้คืนที่ว่าน่าจะเป็น
นะฮะ
ประโยชน์กับผู้บริโภคให้กับผู้บริโภคเต็มๆนะครับผม
ครับ ครับคือ 1,600 ถ้าไม่ลดราคาลงมาก็ใส่ option เข้าไปเพิ่มถุงลมเข้าไป
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ให้ดูคุ้มค่ามากขึ้น
ถูกครับครับผม
ในส่วนของตัว Altis นะครับ Corolla Altis E85 เนี่ย
ครับ
ได้ปรับเรื่องโครงสร้างชิ้นส่วนวัสดุเครื่องยนต์อะไรยังไงบ้างครับให้รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 ครับ
อ๋อถ้าโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของวัสดุต่างๆที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับทางผ่านของน้ำมัน E85 หรือว่าเอทานอล 85 นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยกตัวอย่างเช่นพวกแหวนลูกสูบหรือลูกสูบนะครับ ท่อส่งน้ำมันเข้าหัวฉีดวาล์วหรือบ่าวาล์วนะครับทั้งไอดีกับไอเสีย
ครับ
หัว นะครับหรือว่า PVC วาล์วต่างๆทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าสามารถรองรับการใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นไปตามมาตรฐานสูงสุดนะครับจากโรงงานโตโยต้าโดยตรงนะครับอันนี้ก็
อืม
ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจหรือลูกค้าของโตโยต้านี่มั่นใจได้เต็มที่ครับผม
ก็มั่นใจได้แต่ผมแอบถามสักนิดนึงได้ไหมครับถ้าเติม
ครับผม ครับครับ
เอาตัวบล็อกนี้หรือตัวรุ่นที่รองรับ E85 เนี่ยเติมน้ำมัน E85 แล้วเนี่ยเรื่องสมรรถนะการขับขี่นะครับถ้าไปเทียบกับ เบนซินปกติหรือพวก E10 E20 นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีนอกจากแถลงข่าวแล้วเราก็ให้ทางผู้สื่อข่าวนะครับได้ทดลองขับที่กรมทหารราบ11ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่ทางถนนพหลโยธิน วันนั้นเนี่ยทางสายผู้สื่อข่าวไม่ใช่มีแค่เฉพาะสายข่าวยานยนต์นะครับสายข่าวบันเทิงและสายข่าวสังคมก็ร่วมกันขับด้วยนะครับ โดยรวมออกนะครับก็คืออัตราเร่งเนี่ยครับ เท่านะครับใกล้เคียงและเท่าเดิมนะครับกับรุ่นเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นนะครับทางโตโยต้าเนี่ยนะครับได้จัดรถทดลองขับนะครับ 1.8 E85 นี้นะครับ ให้ทุกโชว์รูมนะครับทั่วประเทศ 352 โชว์รูมนะครับท่านลูกค้านะครับสามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศเลยครับ
ครับ
เรามั่นใจนะ
ค่ะ
เวลาเหลือน้อยสักนิดคำถามสุดท้ายครับ
ครับว่าอัตราเร่งเท่าเดิมครับผมครับ
เวลาเหลือน้อยครับคำถามสุดท้ายพี่สุวัสดิ์ครับมีแผนพัฒนารถรองรับ
ครับ
E85 ในโมเดลอื่นๆอีกไหมครับของ Toyota ครับ
ครับแน่นอนครับอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์สูงสุดกับลูกค้าและก็ ตอบรับกับนโยบายของทางรัฐบาลทางโตโยต้าก็จะทำและพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็สำหรับการรองรับใช้
ค่ะ
E85 ในรุ่นอื่นๆเราก็ศึกษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในอนาคตครับ
ครับครับ
ครับครับ
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคุณสุวัฒน์ แสงฉายอำไพมากๆเลยนะที่มาให้ข้อมูลกับเราเพราะว่ารุ่นใหม่นี้ก็น่าสนใจมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับด้วยความยินดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่าตั้งเป้ายอดขายนะครับต่อเดือนเนี่ย
อืม ค่ะ
4,000 5,000 คันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะโอ้ยถือว่าเป็นตัวใหม่ที่ออกมาน่าสนใจดึงดูดทีเดียววันนี้ได้ดูโบรชัวร์ด้วยนะคะ สวยงามมากๆแล้วยังมี accessory option ข้างในนะคะก็เปลี่ยนมาจากของเดิม
ฮะ
มากอยู่เหมือนกัน
นิดหน่อยนิดหน่อยข้างหน้าพวกโครงสร้างรูปลักษณ์อะไรไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเต็มที่ก็กระจังหน้านิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูความกว้าง
ภายในก็เล็กน้อยนะครับ
ตัวนี้นะคะความกว้างของข้างใน กว้างมากๆทีเดียว แล้วก็ยังมี accessory อื่นๆอีกก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมหรือว่าที่งาน Motor Expo
ครับก็พี่สุวัฒน์ก็ย้ำแล้วว่าเรื่องสมรรถนะการขับขี่นี่ก็ไม่ด้อยแน่นอน
เนาะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ด้อยกว่าตัวเครื่องยนต์รองรับน้ำมันปกติอื่นๆครับ
ก็ออกมา ค่ะพร้อมกับระบบที่น่าสนใจด้วยนะคะเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ
ครับเป็นไงวันนี้วันแรก
วันแรกสนุกมากๆนะคะก็ได้อัปเดตเรื่องรถที่เราชอบอยู่แล้วด้วย
ฮะ
ค่ะแต่ว่าอาทิตย์หน้าแน่นอนก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจเสมอเลยสำหรับคุณผู้ชมนะคะก็ติดตามรายการของเราได้อาทิตย์หน้าแล้วก็เข้าไปในแฟนเพจของเราได้ด้วยวันนี้เวลาหมดลงแล้วปุ้ยฝ้ายพี่โก้แล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนอาทิตย์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Plant a seed inside the earth. Just one way to know its worth when we celebrate the world. Celebrate the world. Come on and celebrate the world. Celebrate the world.